ใครในนี้บ้างที่ไม่เคยเสร็จเลย มากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ บอกว่าไม่เคยเลย ไม่ได้ต้องการแค่แบบการสอดใส่อย่างเดียวเท่านั้น อยากให้ทุกคนน่ะลองแบบช่วยตัวเองก่อน
ก็คือเวลาเขาเสร็จอ่ะมันเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเขาเสร็จแล้วนะแต่ของผู้หญิงมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน
เอ อ หรือว่าผู้ชายเขาไม่รู้ว่าแบบเขาเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกเออกูเสร็จแล้วจบ
เออ
แล้วผู้หญิงแบบกูเพิ่งเริ่มเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ iraJuice นะคะ เรื่องจิ๋ม sex period and everything in between วันนี้นะคะ เราก็จะมีคุณแฮม เพื่อนแฮมค่ะ
สวัสดีค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
เพื่อนเราเอง ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เราคุยเรื่องแบบ relationship อะไรพวกนี้แล้ว everything in between เราก็เลยอยากจะมาคุยกันเรื่องของ sex วันนี้นะคะ ประเด็นที่เราอยากจะคุยกันก็คือเรื่องที่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่เสร็จเสร็จในที่นี้คือ orgasm จุดสูงสุดอะไรก็ได้ที่คุณเรียก แต่ประเด็นหลักๆเลยที่อยากจะมาคุยกันก็คือว่าเฮ้ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เสร็จใช่ไหมคะอย่างที่สองคือแบบว่าสาเหตุมีอะไรบ้างแล้วเราแบบแก้ไขยังไงบ้าง อันที่สามคือการที่เราจะ enjoy sex อะมันสำคัญในความสัมพันธ์แค่ไหน
อย่างที่สี่คือทำไมเซ็กส์ถึงมองเป็นกิจกรรมของผู้ชาย
งั้นเราก็เริ่มที่ประเด็นหนึ่งเลยนะคะว่าผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เสร็จ ซึ่งอันเนี้ยในเพจของ
อืม
ira เราก็เคยทำโพลมาว่าใครในนี้บ้างไม่เคยเสร็จเลยในชีวิต yes มากถึง
ในชีวิต
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่เคยเลย อันนี้คือแบบประมาณ ห้าสิบห้า คน อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเราแบบไม่มีปัญหาเรา enjoy ตลอด ซึ่ง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันสูงมาก แล้วเราก็เคยแบบไปอ่านในเพจบางเพจด้วยนะว่าแบบมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนเป็นหรือเปล่า แล้วหลายคนพูดเลยนะว่าเอ้ยมันเขาไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วเขารู้สึกว่ามันเพราะแบบเพราะเป็นตัวเขาเองแบบเป็น natural ของเขา แต่มันไม่จริง มันไม่ใช่ nature ของเรา คือ nature ของเราคือเราต้องเราต้อง enjoy มัน ร่างกายของผู้หญิงอะในตรงจิ๋มอะมันมีตรง clitoris ใช่ปะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นออแกนที่ใหญ่มาก คือเราอาจจะเห็นแค่นิดเดียวใช่ปะแต่ความจริงแล้วมันใหญ่มาก มันลงไปข้างล่างเลย เสิร์ฟแบบหน้าที่เพียงพอให้เราอะมี pleasure เท่านั้น ให้เรามีแบบ enjoy sex เท่านั้นอะคืออย่างจิ๋มอย่างแบบมดลูกหรือของผู้ชายอะอย่างจูอย่างเงี้ย
อืม
มันสำหรับ reproduction ใช่ไหม แต่ตรง
อืม
clitoris อะมันไม่ได้สำหรับ reproduction มันสำหรับให้เราอะ enjoy sex เท่านั้น แล้วที่ทุกคนเห็นนะจุดเล็กๆอะมันแค่เฉพาะแบบเหมือน tip of the iceberg แล้วมันก็ลงมา แล้วมันก็มีออกมาอีก คือแบบพอมันลงไปข้างในที่ทุกคนรู้จักคำว่า G spot กันอะคือมันคือแบบ
อืม
เราไปกระตุ้นข้างล่างของ clitoris นะคะ
มันคือส่วนเดียวกัน
มันคือส่วนเดียวกัน
นี่คือความรู้ใหม่แฮมเพิ่งรู้วันนี้แฮมเข้าใจว่ามันแยกกันมาตลอด
มันเป็น the only thing ในร่างกายเราอะที่มีเพื่อให้เราถึงจุดสูงสุดให้ได้เว้ย เรามี สิ่งของอย่างหนึ่งเลยอะเพื่อที่จะช่วยเราอะ
ที่แบบพิเศษมากๆ
สำหรับเราอะเออเพราะฉะนั้น nature ของผู้หญิงทุกคนคือมันต้องเสร็จได้เว้ยเราอะ ไม่ได้ต้องการแค่แบบการสอดใส่อย่างเดียวเท่านั้น คือมันต้องเล่นนู่นนี่สารพัดเต็มไปหมดใช่ไหม
เพราะรู้สึกว่าอวัยวะของผู้หญิงมันแบบมันมีหลายอย่างให้เรียนรู้เกี่ยวกับมันมากแล้ว
อืม
อวัยวะของผู้หญิงแต่ละคนคือมันไม่เหมือนกันดังนั้นมันจะต้องอาศัยความเข้าใจและการคุยกันด้วยคือมันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่น่าอายที่เราจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยกัน
ใช่แบบนั่งแบบเฮ้ยเธอเราแบบ เธอเธอจิ้มอะไรก็ไม่รู้ตั้งนาน <laughs> อันเนี้ย
<laughs> แบบเราควรที่จะบอกเขาได้ว่าแบบทำยังไงเราถึงจะรู้สึกดีเพราะจริงๆแล้วเราก็รู้จักร่างกายของเราดีที่สุดอะ
เราแบบไม่มี เออใช่ ใช่ มันสามารถแก้ได้โดยการที่เราแบบนั่งศึกษาตัวเองมันอยู่ตรงไหนแล้วผู้ชายก็รู้ว่าเออมันอยู่ตรงไหน สามารถไป Google ได้เลยโดยซ้ำว่า
เว็บไซต์ที่เอมี่พูดใน
มันหน้าตาเป็นไง
Sex Education คืออะไรนะ Vulvas are beautiful ปะทุกคนลองไป search ดูนะคะ มันจะมีตอนหนึ่งใน Sex Education นะคะ ที่มีตัวละครหนึ่งที่แบบเออแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ ก็แปะลิงก์ด้านล่างไป
เกี่ยวกับ อวัยวะของผู้หญิง เพราะว่าของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันเลยเว้ย ดังนั้นเราไม่ควรจะแบบรู้สึกว่าของเรามันแปลกอะเพราะว่า every vulva is unique
หรือว่าไม่รู้ ว่าความจริงแล้ว คลิทอริสของคุณแบบหลบอยู่
เออใช่บางคนหลบอยู่นะ
หรือว่ามันแบบ หรือบางคนคือใหญ่แบบเห็นมาแต่ไกล
เออแบบออกโผล่มาข้างนอกคือแบบ
เออ มันไม่เหมือนกัน
เราต้อง
เราต้อง
เราต้องรู้จักตัวของตัวเราเองที่สุด
ใช่นั่นคือสำคัญ และนั่นคือสาเหตุนะที่แบบหมอหรือว่าแบบหลาย ๆ คนออกมาบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนน่ะลองแบบช่วยตัวเองก่อน แบบลอง
อืม
masturbate เพื่อที่จะรู้ว่าเราอะชอบแบบไหน
อืม
หรือว่าเวลามีเซ็กซ์อาจจะต้องมีแบบเขาเรียกว่า foreplay ค่อนข้างเยอะไหม หลายครั้งที่เราอ่านเจอก็คือว่าผู้หญิงบางคนแบบมีความกังวลอะแล้วยิ่งเรารู้สึกมันไม่ enjoy หลาย ๆ ครั้งอะเราก็ยิ่งมีความมั่นใจตกลงเรื่อยๆอะ
อืม อืม
จนเรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากทำแล้ว แล้วมันก็ทำให้เราเอฟเฟกต์แบบกระทบครั้งต่อๆไป
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ enjoy ขนาดนั้น ซึ่งเราควรจะมานั่งคุยกันกับผู้ชาย
อืม มันควรจะเป็นข้อตกลงระหว่างกันและกันเพราะเซ็กส์ไม่ใช่สำหรับคนคนเดียวเข้าใจปะ
อ่าใช่
มันมันคือเป็นกิจกรรมร่วมระหว่างสองคนซึ่งแบบมันคือห้าสิบห้าสิบเลยดังนั้น
ทิป
you ควรจะคุยกันว่าเออ
เออ
you ชอบแบบไหน I ชอบแบบนี้นะแบบมันควรจะ
อืม
work together for a healthier sex relationship
ใช่แบบไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราเหมือนเราคุยกับกำแพง
หรือเหมือนแบบเรา depend on เขาอย่างเดียวว่าแบบจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะไปคาดหวังเขาอย่างเดียวว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกดีได้แบบเราก็ควรจะบอกเขาด้วยปะ
ใช่แต่คือแบบหลัก ๆ เลยก็คือว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ two way ต้องคุยกันทำความรู้จักกัน
อืม ใช่เพราะเราว่าการสื่อสารกัน communication สำคัญมากๆในการที่จะเป็นมีเซ็กส์ที่ดี
ใช่ โดยเฉพาะของผู้หญิง เพราะของผู้หญิงมันมันแบบเยอะมันลึกลับ
ใช่ จริงมันเข้าใจยากมากกว่าแบบเรามีค่วามรู้สึกว่าของผู้ชายมันแบบมัน
ใช
visual มากกว่า
มันเห็นเลยมันมีแค่มันก็คือแบบแท่งแล้วอะนี่
มันเห็นชัด ใช่ก็คือเวลาเขาเสร็จอ่ะมันเห็นได้ชัดเลยว่าแบบโอเคนี่คือกำลังจะเสร็จแล้วนะเขาเสร็จแล้วนะแต่ของผู้หญิงมันเป็นแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในคือเขาไม่สามารถที่จะแบบดูได้ขนาดนั้นอะ
เออ เออ มันถึงได้มีเหตุการณ์หลายครั้งที่แบบผู้หญิงเขาแค่แบบแกล้งหรือว่าหรือว่าผู้ชายเออ
เออแบบ fake orgasm
หรือว่าผู้ชายเขาไม่รู้ว่าแบบเขาเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกเออกูเสร็จแล้วจบ
เออใช่
แล้ว <laughs> แล้วผู้หญิงแบบกูเพิ่งเริ่มเอง
หรือว่าแบบกูแบบยังไม่ใกล้เลย
ประมาณนี้ ใช่ มันแบบมันมันต้องมีความเข้าใจแล้วความแบบรู้สึก lower ตัวเองระดับหนึ่งด้วยจริงไหมแต่ว่าสื่อสารอะสำคัญเนาะแล้วก็เรื่องความมั่นใจด้วยที่ลุงพูดไปว่าแบบเฮ้ยมันต้องมั่นใจในตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราอะเรา
อืม
enjoy ได้นะ มันแบบเราโอเคนะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเรื่องของ relationship ว่าการ enjoy sex กับคู่ของเราอะมันสำคัญแค่ไหน
อืม
เพราะว่ามันมีบางคนนะคะที่แบบไม่เคย enjoy sex เลยอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราชอบผู้ชายคนนี้แล้วเรารู้สึกเราอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้
อืม
เราอาจจะไม่ enjoy sex กับคนนี้ แต่เรารู้สึกว่าในด้านอื่นๆอะเขาโอเคหมด
อืม
แบบนั้นอะ
ซึ่งก็ไม่ผิดนะจริงๆแล้ว
ก็ไม่ผิดมันแล้วแต่คนเลยจริงๆ
เออแล้วแต่คนแบบการที่
คือแบบ
you ไม่ enjoy sex ก็อาจจะเป็นแค่รสนิยมของ you ก็ได้ที่ไม่ enjoy
มันแล้วแต่คนว่าเขาแบบ
อืม
ให้ความสำคัญอะไรอะคือคนนึงอาจจะให้ความสำคัญของการแบบมีเซ็กส์มากๆ จนรู้สึกว่าเออคนนี้เขาโอเคหมดเลยนะ
อืม
แต่เขาแบบเขาไม่สามารถตอบสนองเราได้ ก็จะแบบไม่ไหว
อืม
หรือบางคนรู้สึกว่าเออเราคบมาหลายคนแล้ว
อืม
แล้วเราไม่ได้ต้องการคนที่จะแบบสามารถทำให้เราแบบไปถึงจุดสูงสุดได้ แต่เรารู้สึกว่าเราขอแค่แบบเป็นคู่ชีวิตที่อยู่กับเราได้
อืม
มันก็โอเคแล้วเนี่ยคือ
อืม
ความจริงแล้วมันแล้วแต่คนเลยจริงๆอะ
จริง
ไม่ได้มีผิดหรือไม่มีถูก คือแล้วแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจกันเองว่าแบบคุณต้องการอะไร เราต้องการอะไร แล้วเราโอเคไหม
อืม
เราอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจอะว่ามันมีหลาย ๆ รูปแบบในความสัมพันธ์ แล้วก็หลาย ๆ วิธีในการแบบมีเซ็กส์ว่าเขาแบบชอบอะไรกัน แบบบางคนชอบแบบอย่างที่เขามี fetish หลายๆอย่างกันปะมันต้องใช้ไม่งั้นเขาจะไม่สามารถไปแบบ
อืม ใช่แบบ
enjoy ได้อะ
ใช่เหมือนแบบสิ่งที่ทำให้แต่ละคน turn on ก็ไม่เหมือนกันอีกดังนั้นเราก็ควรจะสื่อสารให้เขารู้ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
เออ เราอะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ enjoy sex มันไม่ได้เป็นสำหรับเพศเดียว
อืม
หรือฝ่ายเดียว หลักๆ เลยที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือเรื่องของการสื่อสารกันเองนะคะ
ใช่แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของตัวเองด้วยก็น่าจะช่วย
ใช่ต้องรู้จักด้วย เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า clitoris อยู่ไหน แล้วผู้ชายเราจะ
จะรู้ได้ไงอะขนาดตัวเราเองยังไม่รู้เลย
เราจะ นำได้ไงเออแบบเขาอาจจะแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ใจมันเจ็บแทนอะไรเงี้ย <laughs> คือมันแบบมันก็ไม่สนุกจริงนะคะสำหรับ
จริง
anyone แล้วก็หลายๆครั้งที่เราไปอ่านคอมเมนต์มาบางคนเขาก็คิดด้วยว่าแบบหน้าที่ของผู้หญิงคือการ please ผู้ชายมัน
ทำให้ผู้ชายทั้งทั้งที่มันควรจะเป็นแบบเรา please เขาแล้วเขาก็ please เราด้วย
เราทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ enjoy sex เหมือนกัน ความอยากของผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะ turn on อะ emotionally มากกว่า แต่ผู้ชายอาจจะ turn on ในเรื่องของแบบ physical มากกว่า แต่สำหรับผู้หญิงแล้วอะมันอาจจะแบบต้องมี foreplay ต้องมีการแบบรู้สึก
อืม
safe ก่อน รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบาย แล้วเราค่อยจะแบบเปิดใจได้เนี่ย คือแบบสำคัญ
ดังนั้นมันควรจะแบบมาเจอกันตรงกลาง
อืม
จะดีที่สุด
ใช่
healthy ที่สุด
ก็ต้องคุยกัน open
เออใช่
รักกัน
รักกันคุยกันไอ้ว่าสำคัญที่สุด
ไม่ต้องรักกันก็ได้
ไม่ต้องรักกันก็ได้ ก็แล้วแต่คือแบบบางคนอาจจะ value sex ใน relationship แต่บางคนอาจจะไม่ value แบบมันก็แล้วแต่อยู่
สรุปเลยที่เราคุยกันก่อนหน้านี้สี่ประเด็นก็คือ ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เสร็จ ไม่เคยเสร็จเลยในชีวิตนี้ใช่ไอ้พวก
รู้ด้วยนะ คือมันมีจริงๆคนที่เป็นแบบนั้น
อยากให้ทุกคนพวกผู้ชายลองไปคิดดูด้วยว่าทุกวันนี้แน่ใจนะว่าเขาเสร็จแล้ว
เออ แรงอะ แบบเขาโกหกอยู่หรือเปล่า
เออเพราะว่าความจริงแล้วเขาก็สามารถแบบเราไม่ดูไม่รู้ไงอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ว่า
เออ ใช่ของผู้ชายมันดูแล้วรู้ไงว่าแบบโอเค you เสร็จแล้ว
อืม
แบบมันเห็นต่อหน้าต่อตาเออ
มันมี proof อะ
แต่ของผู้หญิงมัน proof ไม่ได้
you came ใช่ <laughs> แล้วก็
เออ
อย่างที่สองคือที่ว่า เออ เราจะทำยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะก็คือรู้จักร่างกายตัวเอง แล้วก็สื่อสารกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ให้เรารู้ว่าแต่ละคนอะชอบอะไร ชอบแบบไหน แล้วก็อันที่สามที่ว่าความสัมพันธ์อะต้อง enjoy sex for a good relationship ไหมก็ในส่วนตัวแล้วลุงรู้สึกว่ามันก็มันแล้วแต่คน
อืม บางคนอาจจะคิดว่าแบบเซ็กส์แบบเป็นส่วนหนึ่งที่เรา
เรา
consider ใน relationship แต่บางคนอาจจะแค่แบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
เออ มันก็เรื่องของ you แบบ
อยู่ได้
you ทำได้หมดเลยแล้วแต่แต่ละคน
<laughs> ใช่ แล้วอันที่สี่ก็คือว่าเอ่อการมีเพศสัมพันธ์อ่ะมันสำหรับแค่ให้ผู้ชายมีความสุขอย่างเดียวอันนั้นก็คือผิดนะคะ คือความจริงแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงทุกคนทุกเพศทุกคนคือแบบ
อืมควรจะ enjoy
สามารถ enjoy sex โดยเฉพาะเพราะผู้หญิงมี clitoris มา proof มาเป็นแบบหลักฐานเลยว่าเราอ่ะ
ควรจะ enjoy sex
ใช่แล้วเราสามารถ enjoy ได้ consent matters นะคะ
ใช่ consent สำคัญมาก ๆ นะ no means no จริง ๆแบบ
ใช
ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือเพศอะไรก็ตาม
่
ถ้าเขาบอกว่าแบบ เออ ตอนนี้เขายังไม่พร้อม you ควรจะเข้าใจสิ่งนั้นและทำตามสิ่งนั้นแบบ
ไม่เพราะว่าแบบนั้นมันกลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถ enjoy ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เหมือน you ไปบังคับให้เขาทำซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
ใช่ ค่ะอันก็จบไปแล้วกับ อี พี ของการที่ว่าผู้หญิงไม่เสร็จกันจริงหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาฟัง How to Enjoy Sex ในครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของ no bra ค่ะว่า
โอ้
อู้การแบบมัน no bra ไม่ no bra โอเคไหม
ใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณที่ชมนะคะ บาย